สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ This is จ๋ารายการอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิง ใครใครชมชมใครใครทำทำ
คุณซึมไปซึมไปวันนี้เปลี่ยน feel แล้วดิ
วันนี้อยู่ภายใต้บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ เราอย่าไปเสียงดัง เดี๋ยวพวกสิงเสือลาสัตว์จะตกใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเงียบๆชิลๆไปกับบรรยากาศรอบข้างโหยต้นสักต้นนี้ใหญ่มากนะ น้ำตกก็ช้างช้างช้างก็ออกมาเล่นน้ำตลอดเวลาก็คือ
หน้าบ้านคุณแหละ
ก็ช่วงนี้นะทุกคนถึงจะคลายล็อกดาวน์เดี๋ยวก็ล็อกเดี๋ยวก็คลายเดี๋ยวก็ล็อกเดี๋ยวก็คลายมันก็ทำใจยากที่จะออกไป วันนี้ก็เลยเก็บของที่มีทั้งหมดวันนี้ที่เราจะตั้งใจไปตั้งแคมป์ที่ปาย วันนี้แค่ไปปลายรั้วก็พอ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ This is จ๋ารายการอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิงใครแค่ชมชมใครแค่ทำทำมาพร้อมสาระและความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มันเลอค่า แต่มันก็ไม่ได้ยากไปมากกว่าการตั้งแคมป์จะทำได้ มันเป็นสเต็กสไตล์อิตาเลียน ชื่อว่า Tagliata สเต็กวันนี้จะมาเข้าแคมป์แบบอิตาลีเลยแล้วกัน อ่ะมาเริ่มกันเลยวัตถุดิบที่มีดังต่อไปนี้ ไหนดูซิวันนี้ทีมงานของเราเตรียมความพร้อมกับการตั้งแคมป์ไหมเอ้ย เตาแก๊สมีแล้วกระทะก็มาโอ้ปวดหลังอยู่นะอันนี้
ไม่ใช่
กล่องข้าว หลังเอยอะไรอาไก่นะไก่ย่างนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเตรียมในส่วนผสมของตัวเนื้อกันก่อนนะคะก่อไฟเลยก่อไฟเลยเดี๋ยววันนี้เราจะรอบกองไฟด้วยเมื่อกี้เสียงบัวเจ้าที่อุทยาน
อ๋อที่คอยบอกตามเต็นท์
ใช่ นะ
ค่ะ
เห็นไหม
คุณขาดอะไรไหม
เจ้าที่อุทยานเราจะทำแบบสไตล์อิตาลีที่บอกว่า tagliata สเต็กใช่ไหมคะมันเป็นเมนูสเต็กที่แบบว่าเรียบง่ายแต่ว่ามีระดับก็คือมันเป็นการเสิร์ฟเนื้อสเต็กสไตล์หนึ่งของคนอิตาลีก็จะมีเนื้อดีๆที่เลือกมาพร้อมกับสไลด์เสิร์ฟไปกับผักที่เป็นผักพื้นเมืองวันนี้เราก็ได้เป็นผักพื้นเมืองของเขานั่นก็คือผักชีลาว
รอ
ไม่ใช่ วันนี้ผักเมืองของเขาแล้วก็เป็น cherry tomato หรือว่ามะเขือเทศเชอร์รี่แล้วก็เป็น rocket ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่กินกับเนื้อก็เข้ากันดีนะวิธีการหมักนะเราก็จะมีโรสแมรี่นะเราจะฉีกเอาเฉพาะใบเขาอย่างนี้นะถึงจะมาแคมป์มาอะไรอะนะรักษาความสะอาดนิดนึงถึงแม้ว่า EP แล้วจะไม่ได้ใส่ก็เถอะ EP นี้ใส่ แล้วจะหั่นใบโรสแมรี่ อ่ะหั่นระดับหนึ่งก็สับช่วยนะให้มันละเอียดหน่อยเสียงไก่เริ่มรู้สึกเริ่มค่อยลงค่อยลงเริ่มแบบ
เริ่มเหนื่อย
กล้อง GoPro นะซูมมาใกล้ๆต้องใช้ GoPro แล้วเข้าป่า GoPro ซูมมาดูความละเอียดของโรสแมรี่นะคะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะ
ดริปกาแฟเหรอคุณ
ที่บดเมล็ดกาแฟเอามาบดพริกไทยกับเกลือแต่ต้องเลือกก่อนนะว่าทำอะไรก่อนไม่งั้น
อ่า
taste note กาแฟคุณจะเป็นพริกไทยก็ได้เอ๊ะดีไปเพื่อนกินแล้วมันรู้สึกว่า
กาแฟของเองมันแบบออก spice ชัด
แน่สิบดเม็ดพริกไทยมาบดลงไปเลยนี่ ต่อไปเป็นเกลือนะคะจะใช้เป็นเกลือที่เมื่อเช้าตอนตี 3ไปดูพระอาทิตย์มาแล้วก็เอามาด้วยเป็นเกลือฮิมาลายัน
เดี๋ยวเรากางอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็เรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆบดเกลือนะคะเทคนิคของการใส่เกลือนะคะอย่าไปยั้งสำหรับเนื้อใส่ไปเลยเต็มที่นับว่าเลือดมีความหวานอยู่แล้ว
เรากางไปเรื่อยเหรอ
50% ใส่เกลือลงไปอีก 50% ของปริมาณเนื้อที่มี อันนี้เป็นเทคนิคของดิชิจ๋าเลยนะคะ ว่าปริมาณเกลือเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะแล้วเดี๋ยวลงไปย่างบนกระทะอีกเนี่ยก็จะแบบเจือลงไปในตัวน้ำมันใช่ไหมก็ไหลออกจากตัวเนื้อบ้างอะไรบ้างโรสแมรี่นะคะ แล้วก็ secret เลยนะคะตั้งเตาก่อนยังไม่ secret ที่สุดเราก็ต้องเริ่มตั้งกระทะก่อนเลยเพราะว่าเราทนไม่ได้ที่จะให้เต็นท์สองเนี่ยทำหมูกระทะให้มันหอมกบเราขนาดนี้เราจะเปิดตัววัตถุดิบดีๆที่ยิ่งกว่าเนื้อที่เรามาวันนี้นั่นก็คือ หอมดิเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าลงไปในกระทะเหล็กที่เราจะย่างเนื้อ และยิ่งไปกว่านั้นที่เราเลือกใช้น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าเพราะเขามีplantsterolสูงซึ่งมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและลดภาวะการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมีจุดเกิดควันสูงเพราะว่าจุดเกิดควันสูงเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงการเกิดอนุมูลอิสระที่เป็นผลเสียต่อร่างกาย และขั้นตอนต่อมานะคะหลังจากที่เราใส่ของแห้งลงไปที่เนื้อแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่นวดเขาเนาะแล้วก็ตั้งเตาหลังจากที่เราตั้งเตาแล้วสักนิดนึงเราก็แบ่งมาที่กาแฟดริปแล้วก็มาชิม แล้วใส่ไวน์แดงลงไปอิตาเลียนแท้ๆไหมไวน์ยังต้องมาเลย ทำการหมักนะคะ รอกระทะร้อนอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีอะไรกระทะเริ่มร้อนเอาให้ร้อนที่สุดเท่าที่จะร้อนได้และเราจะทำงานลงเนื้อชิ้นที่หนาที่สุดชิ้นนี้เป็นเนื้อเซอร์ลอยหรือว่าเป็นเนื้อสันนอก เนื้อหนาประมาณไหนก็ย่างด้านหนึ่งประมาณนั้นเนื้อหนา3 นิ้วย่างข้างละ3 นาทีจำง่ายๆเตียต้าสเต็กเนี่ยเขาจะเสิร์ฟแบบว่าฉ่ำๆแดงๆไม่กินหรอกสุกๆ เดี๋ยวเราจะทุบกระเทียมใส่ลงไปหน่อย กระเทียมนี่นะคุณผู้ชมเวลาย่างสุกๆนะมันหวานมันหอมนะมันไม่ได้เหม็นอย่างที่คิดนะเรารู้สึกว่ามันมีผลเพราะว่าเราได้ยินเสียงน้ำมันเรากระเด็นแต่เราไม่ยั่นจะเตรียมในส่วนของพริกไทยอีกส่วนหนึ่งที่เราจะใส่ตอนช่วงที่ความร้อนยังไม่ได้สุกมากคือช่วงที่กำลังจะขึ้นเพราะว่าพริกไทยเนี่ยแบบที่โดนความร้อนจัดๆเขาจะได้กลิ่นและรสชาติที่ต่างกับการที่โดนความร้อนที่ต่ำเพราะฉะนั้นเราจะได้กลิ่นและรสชาติของพริกไทยใน2แบบ น่าจะได้แล้วความสุกน่าจะกำลังดีเดี๋ยวเราจะบดพริกไทยใส่ลงไปด้วย ขั้นตอนนี้ก็คือเราย่างมะเขือเทศอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็พักเนื้อไปด้วยพักเนื้อสักประมาณ 3-5 นาทีเป็นกำลังดีนะคะและเราก็จะมาทำในส่วนของตัวสลัดเคียงข้างให้เป็นไตยาต้าสเต็กเป็นสเต็กสไตล์อิตาเลียนและน้ำมันที่เราใช้นะคะสำหรับทำสลัดข้างเคียงวันนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากน้ำมันสลัดมาโซล่า ตอนนี้เราเก็บมะเขือเทศก่อนนะคะ เราได้ที่แล้วจะใส่ตามน้ำมันสลัดลงไปนั่นก็คือ balsamic อย่าใส่เยอะเดี๋ยวดำเอาแค่ได้กลิ่นหอมๆเปรี้ยวๆต่อไปเกลือพริกไทย สลัดนี้ตามใจชอบนะชิมๆนะคะอย่าเค็มมากเพราะว่าตัวเนื้อของเราเข้มข้นแล้วเพราะตัวสลัดเนี่ยจะมาเป็นตัวที่ตัดเลี่ยนอย่ารสจัดมากนะคะจ๋าจะคนน้ำมันสลัดนะคะ ชิมซะหน่อย นี่น้ำมันสลัดมาโซล่าไม่เคยกลบกลิ่นใดๆไม่ทำให้วัตถุดิบนั้นๆผิดเพี้ยนเพราะว่าตัวเขาไม่มีกลิ่นแปลก balsamic ยังคงเป็น balsamic
ที่สำคัญขวดนี้ทำไมคุณ
ใหญ่ ยังไม่หมดนะน้ำมันสลัดมาโซล่ายังอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวและยัง 0% คอเลสเตอรอลอีกด้วยขั้นตอนต่อไปจะใส่ตัว rocket สลัดลงไปแล้วนะ เสร็จแล้วและขั้นตอนต่อจากนี้ไปเราจะทำการหั่นเนื้อเพื่อให้จานนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเป็นเตียต้าก็คือเป็นการสไลด์เนื้อพร้อมทานนะคะ เป็นไงคะเมนูทำง่ายๆ ที่ไหนก็ทำได้ วันนี้มาแคมปิ้งกับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เมนูอิตาเลียนของเราตายาต้าสเต็กนะคะ ใครอยากทำตามทำได้เลยหาซื้อได้นะคะ น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าหาซื้อได้ที่ Big C Foodland Gourmet Market Lotus Makro Max Value Tops และ Villa Market และก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันสลัดมาโซล่าหาซื้อได้ที่ Makro Foodland และก็ Big C วันนี้ก็จบรายการไปก่อน
ไม่ปลุกเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเหรอ เดี๋ยวเรากินให้เสร็จก่อนแล้วก็เรียก